สีสมใจเลย เออ สมฤดี พี่ยะนะครับ แนะนำก่อนพี่ยะนะครับนี่ ปะเรียมตบมือมาอย่างนั้นแหละ <laughs> ละเล่นละเล่น เออ วาโก้วาโก้ พี่ ไม่เห็นหน้าเลยนะ อ๋ออันนั้นคนอันนั้นพี่ พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ก็ต้องมีพี่รินเนาะ พี่รินเสร็จก็เมื่อกี้ปะโกและน้องสมศรี สมศรีก็มีสมใจ เนี่ย เอาครับข้างๆพี่สมใจฮะ พี่ตายตายแล้ว พี่ต้องนะครับพี่ต้อง พี่ต้อง เห็นบ่อยครับต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะแทมแทมแทมจบ